สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ กับเพจพี่อรรถใจดีจัดให้ครับพี่อรรถจัดให้วันนี้เราอยู่กันที่นิสสันนะครับเอ็มเพลเลอร์กาญจนาภิเษกบางแคนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า นิสสัน Almera Sportech ตัวใหม่ครับ MY 22ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ออกมาเลยครับ เป็นรุ่น Sportech เป็นรุ่นที่หายากมากๆนะครับ แต่อยู่กับพี่อรรถนี้ไม่ใช่ปัญหาครับ รถทุกคันมีคำตอบแน่นอนว่าจะได้เมื่อไหร่ครับ ออกรถได้แน่นอนทันทีนะครับ ตัว Sportech ตัวนี้นะครับ ตั้งราคาอยู่ที่นะครับ 675,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นสีเทาเพิ่ม 5,000 สีขาวเพิ่ม 10,000 บาทนะครับ ตัวนี้แล้ว Sportech ก็จะมีตัว Sportech ก็เป็นรุ่นอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นรุ่น Sportech หลังคาดำก็มีอีกนะครับ แต่ตัวนี้เจ้าตัวนี้คือ Sportech หลังปกตินะครับ ที่ไม่ใช่หลังคาดำนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมความปลอดภัยรอบคันเหมือนเช่นเคย ตัวนี้ก็จะมีระบบเรดาร์นะครับ เตือนก่อนการชนนะครับ มีการเรดาร์นะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นตัว V สัญลักษณ์ของนิสสันนะครับ มีสเกิร์ตตรงนี้ ให้นะครับ อันนี้คือสเกิร์ตสไตล์ Sportech แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกคิ้วตรงนี้ก็เป็นลายของ Sportech เท่านั้นเหมือนกันนะครับ อันนี้มาจัดเต็มไฟก็มีไฟ นะครับ daylight ตรงนี้ด้วยนะครับ เพิ่มมานะครับ มีไฟ daylight ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูตึ๊บ นะครับ เส้นสวยงามจริงๆนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค มาพร้อมกับความปลอดภัยรอบคันนะครับ แล้วก็จะมาดูครับด้านข้างนะครับ ก็จะเป็น ล้อแม็กนะครับ เป็นลายของ Sportech เลยนะครับ ตัวนี้ นะเป็นลายของ Sportech เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 15 นะครับ ซื้อกับพี่อรรถนะครับ บางคนอยากจะได้ล้อแม็กขอบ 15 ขอบ 18 อะไรอย่างเงี้ยขอบ 17 มาคุยกันได้นะครับ เพราะพี่อรรถจัดให้แน่นอนนะครับ ด้านข้างของ Sportech ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น สีเทานะครับ สีเทาอ่อนๆนิดนึงนะครับ สัญลักษณ์ของตัวนี้นะครับ มันจะตัดกับสีเทาดำได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็จะมีกันสาดนะครับ ที่เราแถมให้ นะครับ ในส่วนของประตูกุญแจนะครับ กุญแจก็จะเป็น immobilizer ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีชิปฝังไว้ที่ตัวกุญแจกับตัว push start นะครับ ถ้ากุญแจไม่ตรงกันรหัสกุญแจไม่ตรงกัน เปิดไม่ได้แน่นอน นี่คือความปลอดภัยของทางนิสสันที่จัดให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกุญแจ Intelligent Key นะครับ ตัวนี้ครับคือจริงๆแล้วคือโดยทั่วไปเนี่ยเราต้องเอากุญแจมาเปิดรีโมทตึ๊ด เนี่ยเปิดแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่นิสสันมองว่าอะไรที่เป็นความสบายๆของลูกค้าเนี่ยเราจะจัดให้ก็กุญแจรันนี้ครับ เก็บอยู่ในกระเป๋าตลอดเวลาได้เลยนะครับ แล้วแค่กดอันนี้ไปปุ๊บ นี่ครับล็อกเปิด แค่นั้นเองง่ายๆนะครับ push start ได้เลยนะครับ แต่ถ้ากุญแจเปิดประตูเกิดไม่แน่นปุ๊บ Security ออกมาเลยครับนี่ครับมันจะร้องเลยครับว่า ประตูไม่แน่นหนึ่งบานท่านสบายใจได้ หรือถ้าลืมกุญแจไว้อยู่ในรถ มันก็จะมี detect ไว้ว่าถ้ามีกุญแจลืมอยู่ในรถ มันก็จะล็อกไม่ได้ นั่นคือความปลอดภัยที่เกิดจากการประตูไม่แน่น การลืมกุญแจ เป็นมาตรฐานที่นิสสันจัดให้เลยนะครับ รอบรอบคันตรงนี้ก็คือมีการจัดให้ล้อแม็กก็คือขอบ 15 นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีสปอยเลอร์ให้นะครับ นี่มีสปอยเลอร์ให้จากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็มีชุดสเกิร์ตนะครับ จากโรงงานเช่นเดียวกันนะ นี่มีสัญลักษณ์นะครับนิสสัน Almera นะครับนิสสัน Almera แล้วก็มา Sportech ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น VL นะครับ โอเค เพราะคันนี้จะปล่อยแล้วนะครับ ก็เลยฮะรีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าเป็นแบบนี้สวยงามจริง ๆนะครับ เปิดมาตรงนี้นะครับ ก็จะมีท้ายกว้างมาก ๆ บรรจุของได้เยอะจริง ๆ นะครับ อันนี้โอ้ ใส่ถุงกอล์ฟได้สองสามใบ นะครับ มาตรงนี้เลยนะครับ กุญแจตัวนี้ก็สามารถท้ายเนี่ยก็สามารถเปิดจากตรงนี้ได้ หรือเปิดจาก รีโมทได้เช่นเดียวกันนะครับ เปิดได้หลายทางนะครับสะดวกสบายนะครับ นอกจากนี้นะครับ ตัวด้านหลังก็คือตัวนี้จะเป็นกล้องนะครับ เป็นกล้องเกี่ยวกับมองหลังนะครับ มาจาก Around View Monitor เหมือนกันตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับความปลอดภัยของนิสสันนะนอกจากจะมีตัว VL ตัวนี้นะครับ ตัวกระจกมองข้างเนี่ยครับ เวลาล็อกอัตโนมัติเนี่ยครับเวลาล็อกรถปุ๊บเนี่ยกระจกบานเนี้ยจะพับเป็น automatic ให้เลยนะครับ จะได้รู้ว่ารถคันนี้ได้ล็อกแล้วหรือยังนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีกล้องตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นกล้อง Around View Monitor นะครับ จะเป็นกล้องที่มองเห็น ใช้สำหรับมองภาพข้างหลังนะครับ เวลาถอยหลังหรือภาพข้างหน้าบริเวณสิ่งกีดขวางทั้งหมดนะครับ ตรงนี้จะมีทั้งหมดเลย นั่นคือของกล้อง Around View Monitor นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีเรื่องของ Blind Spot Warning นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราคนเราเวลามีปัญหานะครับ ว่าเวลาขับรถเราก็จะมองไม่เห็นครับว่าจุดบอดตรงฝั่งด้านนี้ไม่เห็นนะครับ ตรงนี้นิสสันก็มองว่า เป็นสิ่งสำคัญในเพื่อความปลอดภัยก็จะมีการตัวนี้ครับ Blind Spot Warning มีการร้องเตือน ให้ว่าโอ้ยมีนี่แล้วนะครับ มีรถอยู่ข้างๆ ระวังด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับนิสสันเพราะมองนิสสันมองว่าอะไรที่เป็นเรื่องของความปลอดภัยของลูกค้านะครับนิสสันจัดให้แน่นอนโอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในกันแล้วกันนะครับ ว่าภายในเป็นยังไงบ้างนะครับ ให้ดูเลยนะ มาดูภายในของเจ้า Nissan Almera Sportech ตัวนี้นะครับ บอกขอตอบตรงๆเลย ว้าวจริงๆนะครับโอเคเริ่มต้นจากอันตรงนี้นะครับเป็นระบบของการ push start นะครับแค่กดตรงนี้ปุ๊บแล้วเหยียบเบรกปุ๊บ เรียบร้อยเลยสตาร์ทขึ้นมาเปิดแอร์นะครับ แอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับวิทยุเนี่ยครับก็เป็นหน้าจอ นะครับ8 นิ้วนะครับในส่วนของตรงนี้คือจะเป็นหน้าจอ Android กับ Android Auto กับ Apple CarPlay เล่นได้เลยนะครับผม นี่ครับเป็นวิทยุ ที่แบบว่าสามารถรองรับ แอปได้เป็นอย่างดีนะครับนี่ที่บอกครับ Around View Monitor คืออะไรกล้องรอบคันก็คือนี่ครับเราก็จะดูว่ามีสิ่งกีดขวางอะไรบ้างเห็นไหมครับว่าด้านหลังเนี่ยด้านหน้าเนี่ยครับจะมียางอยู่นะครับอันนี้คือรอบคันเลยนะครับโอเคเราก็กดไปอีกทีหนึ่งปุ๊บดูด้านข้างนี้ครับว่ามีสิ่งอะไรกีดขวางไหมเวลาจะเดินหน้าเดินหลังนะครับถอยหน้าถอยหลังนะครับนี่แต่เวลาถอยหลังปุ๊บ ก็จะมีบอกเลยครับว่าถอยหลังด้านหลังมีอะไรสิ่งอะไรกีดขวางบ้างนะครับ แล้วก็เปิดได้3มุมนะครับดูด้านหน้ามีล้อมีอะไรบ้างไหมแล้วก็ดูด้านหลังได้เลยนะครับนี่คือกล้อง Around View Monitor นะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่นิสสันจัดให้นะครับ เครื่องเสียง ฟินมากนะครับ โอเคในส่วนของตัวนี้นะครับหน้าจอ TFT คือ7นิ้วนะครับก็แสดงว่าน้ำมันเหลือเท่าไหร่ต้องเช็คระยะเมื่อไหร่นะครับอันนี้คือดูได้เลยนะครับโอเคแล้วตัวนี้ครับพวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction นะครับตัวนี้ก็คือจะมีบอกเลยนะครับว่าฝั่งนี้คือปรับเสียงนะครับฝั่งนี้ก็คือจากการรับโทรศัพท์นะครับมีหมดเลยให้นะครับแล้วก็มี USB นะครับตัวนี้ก็จะมีแถมกล้องหน้าให้ด้วยนะครับอันนี้คือสำคัญก็คืออีกอันหนึ่งครับคือกระจกไร้ขอบนะครับเพื่อให้แลดู มองหลังเนี่ยก็คือจะให้ดูแบบ feeling แบบเป็นรถหรูนะครับโอเคอันนี้ก็คือเป็นไฟอ่านหนังสือไฟอ่านแผนที่นะครับโอเคนี่คือภายในของเจ้านิสสันAlmera VL Sportech นะครับแต่ในส่วนของเบาะหนังนะครับ ก็คือเบาะหนังจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาดูนะครับเบาะหนังก็จะเป็นสีดำ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเบาะหนังสีดำเลย นะครับอันนี้คือจะเป็นเบาะหนังที่ดีมากนะครับเป็นเบาะหนังสีดำ ตัดกับด้ายสีขาวนะครับอันนี้ก็เป็นเบาะหนังสะท้อนความร้อนนะครับเวลารถจอดต่อจากแดดนานๆเนี่ยครับบางทีจะมีปัญหาเรื่องของเบาะหนังที่มันร้อนนะครับ แต่ตัวนี้ไม่หมดปัญหาเลยเพราะมันสะท้อนออกไปได้เลยนะครับนี่คือเป็น จุดขายของทางนิสสันเลยตรงนี้นะครับตัวนี้นะครับใช้เงินออกรถเพียง 39,900 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านสามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยฟรีประกันภัยชั้น1นะครับ ตามและของแถมตามนี้ได้เลยนะครับจัดให้แน่ๆนอนนะครับแล้วไม่ต้องห่วงนะครับว่ากลัวสัญญาไม่ผ่านนะครับเพราะมีผู้ชมหลายท่านถามเข้ามาว่า สัญญาจะผ่านไหมนะครับทางเรามีทีมงานมืออาชีพนะครับไว้คอยบริการลูกค้าคอยตอบคำถามลูกค้าว่าถ้าลูกค้ามีอาชีพแบบนี้โปรไฟล์เป็นแบบนี้อาชีพเป็นอย่างนี้ติดมีประวัติการผ่อนแบบนี้หรือไม่มีประวัติการผ่อนแบบประวัติการผ่อนอะไรเงี้ยมาคุยกันได้นะครับ อาชีพพ่อค้าแม่ค้า พนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับค้าขายของออนไลน์ไรเดอร์ ขับส่งของไม่ต้องห่วงครับแท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง รับเหมาก่อสร้างไม่ต้องห่วงเลยครับทางเรามีทีมงานมืออาชีพไว้คอยดูแลและคอยปรึกษาและทุกคำถามทุกเคสมีคำตอบให้ลูกค้าแน่นอนนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เรามอบให้กับคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับว่าที่ไหนถ้าคุณบอกไปทำที่ไหนแล้วไม่ผ่านมาคุยกับทางเราทางเรามีทางออกให้แน่นอนครับแน่นอนนะเพราะว่าทางเรามีทีมงานมืออาชีพไว้คอยดูแลเพราะพี่อรรถจัดให้แน่นอนนะครับส่วนในส่วนของรถเก่านะครับมีท่านถามมาว่าเราจะมา turn รถเก่าได้ไหมครับทางเรามีนิสสันยูคานะครับซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยนะครับคอยดูแลนะครับและก็คอยดูแลเพื่อดูราคารถเก่าให้ในราคาที่สูงที่สุดอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่าทางเราดูแลให้แน่นอนและมีถามว่าคุณผู้ชมถามว่าแล้วการรับประกันเป็นไงบ้างนะครับเจ้าตัวนี้นะครับรับประกันนะครับ3 ปี 100,000 โลนะครับฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้24 ชั่วโมงให้อีก3 ปีนะครับแล้วก็ ฟรีค่าแรงเช็คระยะให้ทุกๆอีก 70,000 กิโลเมตรคันนี้ของ Almera จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆ 7,000 กิโลเมตรนะครับอันนี้นะครับนอกจากนี้การบำรุงรักษาของเจ้า Almera ตัวนี้ถูกมากๆเลยนะครับไม่และที่สำคัญตัวนี้นะครับมีคนถามว่าในช่วงน้ำมันแพงตัวนี้กินน้ำมันเยอะไหมบอกได้เลยครับตัวนี้กินน้ำมันอยู่ประมาณ24 กิโลเมตรต่อลิตรว้าวมากๆเลยใช่ไหมครับเพราะตัวนี้เป็นเครื่อง 1.0 เทอร์โบ 100 แรงม้าอัตราเร่งเยี่ยมมากๆแล้วก็ประหยัดมากสุดๆจริงๆนะครับสนใจเนี่ยมาถามเราได้นะครับและที่สำคัญ ที่ผมพูดไปว่าสมรรถนะเครื่อง100เครื่อง 1,000 เทอร์โบ 100 แรงม้าช่วงล่างดี อุปกรณ์ความปลอดภัยรอบคันมีแล้วก็เครื่องเสียงภายในรถเยี่ยม อยากจะทดลองขับไม่ต้องห่วงครับทางเรามีรถให้ทดลองขับแน่นอนครับมาทดลองขับดูคุณจะรู้สมรรถนะของมันว่าเจ้าตัวนี้ดียังไงนะครับประหยัดน้ำมันอย่างไรเครื่องเสียงเป็นยังไง Blind Spot Warning เป็นยังไงนะครับ หมดเรามีให้หมดเลยนะครับและตัวนี้นะครับเวลาถอยหลังอะไรเงี้ยก็จะมีเสียงเตือนต้องนั้นตรงนี้มีเรื่องของการเตือนรอบคันหมดเลยนะครับเพราะเป็นเจ้านิสสัน Almera ตัวนี้เลยนะครับแต่ถ้าท่านใดบอกว่า มีตัวถูกกว่านี้ไหมก็ Almera ก็จะมีตัวเริ่มต้นก็คือตั้งแต่ตัว E ตัว EL V VL VL Sportech นะครับมีให้เลือกตั้งแต่ราคา 509,000 จนถึง 695,000 เป็นตัว Sportech X นะครับมีให้ครบหมดทุกอันเลยนะครับดังนั้นใครสนใจส่งมาถามได้นะครับ ยังไงนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับมารอทดลองขับหรือโทรมาหาพี่อัดได้นะครับเดี๋ยวพี่อัดจัดให้แน่นอนนะครับกับเบอร์ 0816346341 นะครับ 0816346341 ได้ตลอดเลยนะครับอย่าลืมนะครับว่าคิดถึงนิสสันนะครับอย่าลืมคิดถึงนิสสันพี่อัดจัดให้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับพบกันใหม่ EP หน้านะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ